สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักหาแนวทางนะครับผม ก็ สวัสดีทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ วันนี้เรามีสูตร รางวัลที่หนึ่งหกตัวนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่คือสูตรรางวัลที่หนึ่งหกตัวตรงนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับผม สูตรก็ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับหลักแสนใช้หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบน หนึ่งครั้ง หลัก สิบล่างสองครั้ง บวกด้วยเก้าคงที่นะครับผม ก็ หลักหมื่นนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนสองครั้ง บวกด้วยเก้า บวกด้วยหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยแปดคงที่นะครับผม หลัก หลักพันใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่น หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกด้วยห้าคงที่นะครับผม หลักร้อยใช้หลักหมื่นหนึ่งสองครั้ง หลักพันสองครั้ง หลักหน่วยบน หนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้ง บวกด้วยแปดคงที่นะครับผม สำหรับหลักสิบใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลัก หน่วยล่างสองครั้ง บวกด้วยสามคงที่นะครับผม หลักหน่วยบนนะครับผมใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบ บนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างสองครั้ง หลักหน่วย ล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยสามคงที่นะครับผม ผลบวกก็ออกมาตามนี้เลยนะครับผม เก้าเก้าเจ็ดหกสองหกนะครับผม คือ คือตัวนี้นะครับผม เก้าเก้าเจ็ดหกสองหก อันนี้คือคือ งวดถัดมานะครับผม ได้สี่สี่แปดหนึ่งนะครับผม แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะครับผม แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะครับผม แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาชม งวดที่ผ่านมานะครับผม ไปถูกช่วยนะครับ สูตรก็บอกไปแล้วนะครับผม ถ้ายังไงก็นั่นนะครับ เอาสูตรไปลองทำดูนะครับผม สามบวก แปด บวกหนึ่ง บวกแปดบวกเก้านะครับผม เท่ากับเก้า เท่ากับเก้านะครับ หลักหมื่น หก บวก สี่ บวก หก บวกศูนย์ บวกแปดคงที่เท่ากับสี่ เท่ากับสี่ครับ ดูตามนี้นะครับ เก้าสี่นะครับผม หลักพันนะครับผม หลักพัน หกบวก สามบวก เก้า บวกศูนย์บวก ห้า เท่ากับสาม เท่ากับสามนะครับ มามาชมหลักร้อยครับผม สูตรก็บอกไปแล้วนะครับผมเราไปทำย้อนหลังเอาเองนะครับผม แปดบวก แปดบวกศูนย์บวก หนึ่งบวก หก บวกศูนย์เท่ากับ ห้านะครับ เท่ากับห้านะครับ เท่ากับห้าแล้วดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อย สามบวก ศูนย์บวก เก้านะครับผม บวกสี่นะครับผม บวกสามนะครับผมบวกศูนย์เท่ากับ เก้านะครับผม กับเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วย แปดบวกศูนย์บวก แปด บวกหนึ่ง บวกแปด บวกศูนย์ บวกสามเท่ากับยี่สิบแปดนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมแต่ เพราะว่ามันตรงดีก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับผม จะดูงวด วันที่สองพฤษภานะครับผม วันที่สองพฤษภานะครับผม ทวนสูตรอีกครั้งหลัก พันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้งบวกเก้าคงที่นะครับผม หลักพันสองครั้งสำหรับหลักหมื่นพันสองครั้ง ร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบน สองครั้ง หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่นะครับ หลักพันแสนสองครั้งหลัก พัน หนึ่งครั้งหลักสิบ ล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้งตัวบวกมากตัวมันจะเขียนไว้ข้างบนนะครับ บวกด้วยห้าคงที่ หลักร้อย จะใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งหลักหน่วยบน หนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่นะครับผม หลักสิบเราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อย หนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้ง เห็นแล้วข้างบนนะครับบวกบวกมากตัว บวกด้วยสามคงที่ หลักหน่วยเราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับผม บวกครับผม บวกครับจะได้ตัวไหนนะครับ สามบวก เก้าบวกแปดบวกสี่ บวกเก้าเท่ากับสามนะครับ เท่ากับสามนะครับ สำหรับหลักหมื่นนะครับ หกบวก ห้าบวก แปดบวก เก้า บวกแปดคงที่เท่ากับ หกนะครับ หลักพันนะครับผม แปดบวก สามบวก เจ็ด บวก แปดบวกห้าคงที่เท่ากับ หนึ่งนะครับผม หลักร้อยนะครับ แปด บวก หกบวก แปดบวก เก้า บวกแปด เท่ากับ เก้านะครับ เท่ากับเก้านะครับสำหรับหลักร้อย หลักสิบครับ หลักสิบ สี่บวก สามบวก ห้า บวกเจ็ด บวกแปดบวกสามคงที่ เท่ากับศูนย์นะครับผม เท่ากับศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย เก้าบวก สี่บวก เก้าบวกแปด บวกสี่นะครับผม บวกเก้าบวกสามคงที่เท่ากับ หกนะครับ สามหกหนึ่ง เก้า ศูนย์หกนะครับผม เลขหกนะครับ ต่อไป สูตร รางวัลที่หนึ่งนะครับผม ทำย้อนหลังเข้าดีแต่เดินหน้าไม่มีใครรู้นะครับผม เก้าสี่สาม ห้าเก้าแปดนะครับผม ก็ได้สูตรแล้วก็ไปทำย้อนหลังดูนะครับ ผมมาแบ่งแบ่งปันแค่สูตรนะครับผมก็ดูด้วยความบันเทิงนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะ ออกอะไรนะครับผม นี่คือสูตรรางวัลที่หนึ่งนะครับผม หกตัวตรงนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ